มีคนมีอีกแผ่นหนึ่งให้เขานั่งคนเดียวแล้วผมมันดึงไอ้ผูกเชือกไว้ข้างหลัง พามานั่นเนี่ยบอกว่าอยาก
แล้วน้องมันลอยไปเหรอ
ให้ผูกเชือกออกอยากบอก
เขาแกเอง
เขาไปเห็นบนลอย
ไว้แวบเนี่ย
เขาไปเห็นเว็บบนลอยแล้วเขาบอกเขาจะไปที่บนลอยผมบอกเขาอยากไปแล้วเขา ผูก ปล่อยเชือก
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด